เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ที่อยู่อาศัยของคุณยายของคุณวี ก็คือบ้านไม้เก่าๆผุๆ สร้างจากเศษสิ่งเหลือใช้ที่เขาทิ้งแล้ว เช่นสังกะสีที่สนิมเขลอะ ไม้แต่ละชนิดตามแต่ที่จะหามาได้ ก็เอามาประติดประต่อกัน จนเป็นบ้านไว้กันแดดในฤดูร้อน ส่วนในช่วงฤดูฝน บ้านก็จะเปียกโชกชุ่ม เพราะว่าหลังคามีรูโหว่เต็มไปหมด ถึงแล้นแค้นขนาดไหน แต่คุณยายก็เลี้ยงคุณวีมาจนอายุย่างสิบขวบ คุณยายก็ล่วงเลยเข้าวัยหกสิบกว่าแล้ว สุขภาพแข็งแรง แต่ว่าความเฒ่าชราเกินความเป็นจริง เพราะว่าเกิดมายากจน หาเช้ากินค่ำมาโดยตลอด สิ่งที่ซ้ำเติมชีวิตคุณยายก็คือ ลูกสาวซึ่งตั้งครรภ์โดยหาผู้ชายมารับผิดชอบไม่ได้ วันหนึ่ง เขาก็เอาลูกชายวัยไม่กี่เดือนมาทิ้งไว้ให้ พร้อมกับเงินจำนวนสองร้อยบาท ต่อจากนั้นลูกสาวก็หายไปจากชีวิตคุณยาย ปล่อยให้คุณยายทำหน้าที่แม่ของเด็กที่ชื่อวีไปตามมีตามเกิด คนที่มีรายได้จำกัด การเลี้ยงดูเด็กแบบเบาะก็ต้องอาศัยความอดทน คุณยายตื่นก่อนไก่ขัน ยามรุ่งสาง ฟ้าก็ยังไม่ทันจะสว่าง ก็รีบตระเวนออกไปหาของมีค่าตามถังขยะ สมัยนั้น ย่านชานเมืองแถวนนทบุรี ยังไม่ทันสมัยเหมือนกับปัจจุบัน ถังขยะคือถังของชาวบ้าน บ้านใครบ้านมัน คนที่ไปรื้อถังขยะก็ต้องจัดเก็บให้เรียบร้อย หลังจากที่รื้อค้นแล้ว ไม่อย่างนั้นวันหลังจะมารื้อหาของมีค่าอีกไม่ได้ ของมีค่าก็ได้แก่ถุงพลาสติก ขวดเปล่า เศษกระดาษที่ขยำทิ้ง สิ่งเหล่านี้คือของมีค่า ซึ่งร้านรับซื้อของเก่าเขายินดีต้อนรับ ผลจากงานเก็บขยะ คุณยายก็รับจ้างทั่วไป สุดแล้วแต่ใครจะว่าจ้าง เช่นตัดหญ้า ซักผ้า รีดผ้า เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็นำไปเป็นค่าอาหารของเด็กทารก ซึ่งก็คือในวีนั่นแหละ เมื่อเด็กชายวีเริ่มรู้ความ เขาก็ถามเหตุผลคุณยายตามประสาเด็กว่า ยาย ทำไมเราไม่เลี้ยงไก่ไว้เชือดกินอย่างชาวบ้านเขาบ้างล่ะ หนูจะได้ช่วยไปหาเศษอาหารมาเลี้ยงไก่ เราจะได้มีไก่กินเหมือนกับบ้านอื่นไงยาย คุณยายก็ตอบว่า ฆ่าคนอื่นเพื่อต่อชีวิตตัวเองอ่ะมันจะได้แล้วลูก ความตายเป็นสิ่งที่ใครก็กลัว อย่างหนูน่ะไม่ต้องถึงจะมีใครมาเชือดคอหรอก แค่เชือดนิ้วมือมีดบาดก็ตกใจกลัวแล้ว เมื่อพ้นกลัวแล้วก็จะเครียดแค้นพยาบาทผู้ที่ทำร้ายหนู เวรกรรมมันถึงพัวพันกันไม่รู้จักจบไงล่ะ มนุษย์เราอ่ะก็แค่ท้องอิ่มก็สบายแล้ว ถ้าอยากจะกินไก่อ่ะ เดี๋ยววันหลังนะ ยายจะไปซื้อโครงไก่ทอดที่ตลาดมาให้กิน แล้วจำไว้นะลูกเอ้ย ว่านอกจากไก่แล้วเนี่ย สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อะไรก็อย่าไปทำร้ายเขา เชื่อยายแล้วจะดีเอง คำสอนของคุณยายนั้นรวบรัดเข้าใจง่าย คุณวีเกิดมาก็มีแต่คุณยายที่อุปการะเลี้ยงดู ถ้าไม่เชื่อคุณยายแล้วจะเชื่อใคร ธรรมดาของเด็กก็คือผ้าขาว ผู้ใหญ่แต่งแต้มสีอะไรลงบนผ้า แต่งแต้มสีสว่างสะอาด ผ้าก็จะสวยสะอาดตา ถ้าแต่งแต้มสีช้ำเลือดช้ำหนอง มันก็ดูสกปรก มีค่าเท่ากับผ้าเช็ดเท้าน่ารังเกียจ คำสอนของคุณยายก็มีผลทำให้จิตใจของคุณวีสงบร่มเย็น รู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ รู้จักอิ่มหนำสำราญกับผักบุ้งในคลองแล้วก็น้ำพริกปลาทู อันเป็นอาหารของคนยากในทุกยุคทุกสมัย ทุกวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ สิ่งที่คุณยายจัดทำอย่างพิถีพิถันก็คือ หุงข้าวตำน้ำพริก มีผักจิ้มหลายชนิด แล้วก็ตักจัดวางใส่ถาด มีดอกเข็มที่ปลูกเองวางไว้ด้วย จากนั้นคุณยายก็นำคุณวีถือถาดไปที่วัด ที่ห่างจากบ้านราวๆหนึ่งกิโลเมตร ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เสร็จแล้วก็รอฟังเทศน์ฟังธรรม เท่ากับอบรมให้คุณวีรู้จักเข้าวัดเข้าวา รู้จักพระสงฆ์องค์เจ้า ตั้งแต่อายุยังน้อย อาศัยการไปทำบุญตามประสาคนยากแบบไม่เคยขาด ท่านสมภารเจ้าวัดก็เมตตาให้คุณวีได้ศึกษาในโรงเรียนวัด เมื่อตื่นตอนเช้าตรู่พร้อมคุณยาย หน้าที่ของคุณวีก็คือ รีบเดินไปรอท่านเจ้าอาวาสที่เชิงบันไดกุฏิ เป็นลูกศิษย์ที่คอยติดตามหลวงพ่อ เมื่อท่านออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ พอมีอาหารเหลือก้นบาตรก็อนุญาตให้คุณวีเอาไปแบ่งกินกับคุณยาย ชีวิตแกกับคุณยายก็พอจะมีความสุขขึ้นบ้าง วันวิปโยคที่สุดของชีวิตคุณวีก็คือ ตอนที่อายุได้สิบหกปี คุณยายก็สังขารชำรุดทรุดโทรมถึงแก่กรรมไปตามอายุขัย ทีนี้ก็เหลือแต่แกเพียงลำพังในโลกกว้าง แกร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดด้วยความอาลัยรัก เวลานั้นโชคดีที่ศพของคุณยายได้รับความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อ ดำเนินการให้ทางวัดสวดพระอภิธรรมสามวัน จนกระทั่งเสร็จสรรพ เหลือเท่ากระดูกให้คุณวีเอาไปบูชาเป็นพระคุณล้นเหลืออย่างหาที่สุดไม่ได้ เมื่อสิ้นบุญคุณยาย หลวงพ่อก็พิจารณาว่าบ้านคุณวีนั้นเก่าเหลือเกิน มีสภาพที่พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ ก็เลยอนุเคราะห์เพิ่มจากที่ช่วยทำศพคุณยาย โดยให้คุณวีย้ายจากบ้านหลังนั้น มาอาศัยในห้องชั้นล่างของกุฏิ เป็นทั้งเด็กวัด เป็นทั้งนักเรียนของโรงเรียนวัด แล้วก็ศึกษาพระปริยัติธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมควบคู่กันไป ระหว่างใช้ชีวิตอยู่ในวัดวาอาราม วันหนึ่งมีเพื่อนเด็กวัดด้วยกันก็วิ่งมาบอกว่ามีเด็กแปลกหน้าตัวใหญ่คนหนึ่งมามีเรื่องกับเด็กวัด ก็เลยถูกเด็กวัดรุมต่อยอยู่แถวหน้าศาลาการประเรียน คุณวีก็รีบวิ่งไปดูแล้วก็ห้ามปรามให้ยุติการต่อสู้ อาศัยว่าเด็กวัดทุกคนรักใคร่สนิทสนมกับคุณวีเป็นอันดี เด็กตัวโตแปลกหน้าคนนั้นก็เลยรอดตัวไปได้ รู้ต่อมาว่าเด็กคนนั้นชื่อว่านายนุ เขามากับพ่อของเขาขณะเกิดเรื่องพ่อของเขากำลังขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสอยู่บนกุฏิ ตอนที่นุปลอดภัยจากการโดนรุม เขาก็ยังโกรธจัด พูดจาด่าทอเด็กวัดเสียเสียหายหาย ด่าตามประสาลูกคนรวยเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ เมื่อพ่อของนุกราบลาหลวงพ่อลงมาจากกุฏิ เดินตามหาลูกชายแล้วพบว่าลูกชายโดนต่อยจนปากเจอ เขาก็โกรธจัดเช่นเดียวกับลูกคว้าไม้ได้ท่อนหนึ่งทำท่าจะวิ่งไล่ทุบตีเด็กวัด พวกเด็กวัดก็ตกใจวิ่งหนีไปหมด ชายร่างใหญ่กำลังจะหันมาทำร้ายคุณวี ซึ่งเป็นเด็กคนที่ตัวโตที่สุดในหมู่เด็กวัดด้วยกัน นุก็รีบบอกพ่อเขาว่าคุณวีเนี่ยแหละเป็นคนที่ช่วยเหลือเขา พ่อที่เป็นชายร่างสูงใหญ่ก็ไม่แยแส เอาเศษเงินโยนให้มันไปสักร้อยสองร้อยสิลูก จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณกับมัน คุณวีได้ยินคำพูดสบประมาทแล้วก็นึกเอือม แต่ฉุดคิดได้ว่าการชกต่อยกันในวัด ถ้าพ่อนุเอาเรื่องไปบอกท่านเจ้าอาวาส เด็กวัดทุกคนถูกตีขาลายแน่ คุณวีก็ระงับอารมณ์ให้เยือกเย็นแล้วก็ถามออกไปว่า เรื่องเงินไม่ต้องหรอกลุง ผมทำไปโดยที่ไม่ได้หวังอะไร ขอประทานโทษเถอะนะคุณลุง เอาไปทำบุญบูรณะวัดเถอะครับ แกไม่อยากได้ก็ตามใจ ส่วนบุญน่ะเหรอ ทำไมฉันต้องทำ บุญน่ะเป็นเรื่องของคนโง่ ที่อยากจะรวยทางลัดทำบุญนิดหน่อยแต่ขออยากร่ำอยากรวยพูดอย่างนู้นอย่างนี้ ส่วนฉันน่ะรวยอยู่แล้ว รวยจนแกนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าฉันรวยรวยขนาดไหน คนรวยจริงๆเขารวยกันยังไง เอ่อ ประทานโทษนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณลุงมาทำธุระอะไรที่วัดเหรอครับ ถ้าไม่ได้มาทำบุญน่ะ ชายร่างใหญ่ที่ทำท่าทางเป็นเจ้านายคนใหญ่คนโต ก็มองคุณวีอย่างดูแคลน ไม่พูดอะไรอีก หันไปสนใจปากลูกชายที่บวมเป่ง ก่อนที่จะชวนกันขึ้นรถเก๋งคันใหญ่โตออกไป พอตกบ่ายๆวันนั้น คุณวีก็กราบเรียนถามหลวงพ่อถึงผู้ชายคนนั้น หลวงพ่อท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่า โยมคนนั้นน่ะนะ เขามาจากเมืองหลวงลูก เขาต้องการจะซื้อที่จากวัดของเราไปทำธุรกิจของเขา ที่วัดใครจะไปมีสิทธิ์ เพราะเป็นที่ธรณีสงฆ์ ใครหน้ามืดเอาไปขายก็มีหวังตกนรก ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเท่านั้นเอง ที่ธรณีสงฆ์เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นะ จำไว้นะลูกนะ คุณวียังไม่เข้าใจแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์คืออะไร ทำไมแผ่นดินที่เดินไปเดินมานั่งนั่งนอนนอนอยู่ทุกวัน มันกลายเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ ฟังหลวงพ่ออธิบายตอนนั้น ก็ยังหลงเข้าใจว่าเป็นปริศนาธรรม ชนิดที่ฟังแล้วก็ต้องกลับไปตีความกระจ่างในภายหลังซะอีก สองสามเดือนหลังจากนั้น ปรากฏว่าที่ดินนอกกำแพงวัดแต่เป็นที่ของวัด มีรถบรรทุกอิฐหินปูนทรายมันลงเป็นกองขนาดใหญ่ คุณวีเห็นแล้วก็งง เดาไม่ออกว่าที่วัดที่วาเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เหตุใดจึงมีความอึกทึกครึกโครมเหมือนกำลังจะทำการก่อสร้างอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางวัด เมื่อกราบนมัสการถามหลวงพ่อ ท่านก็เมตตาชี้แจงให้รู้ว่า ที่ดินจำนวนสามไร่ซึ่งอยู่นอกกำแพงวัดนั้น ดั้งเดิมเก่าก่อนเนี่ยเป็นของสองตายาย ชื่อว่าตาทอนกับยายเอียด ตายายสองคนนี้เป็นคนถือศีลกินเพลงานบุญไหนที่พอทางวัดบอกกล่าว สองตายายไม่เคยปฏิเสธ เป็นคู่ที่เสมอกันที่หายากในโลกนี้ แต่น่าพิศวงอยู่ว่า แกมีลูกชายที่นิสัยเกเรใช้ไม่ได้ เห็นว่าพ่อแม่เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง ก็เที่ยวผลาญทรัพย์สมบัติเป็นของสนุก ก่อนสองตายายจะอำลาโลกด้วยตามสภาพสังขารชำรุด ก็ทำหนังสือถวายที่ดินสามไร่ให้เป็นสมบัติของวัด หรือที่เรียกกันว่าธรณีสงฆ์ โดยมีกฎกติกาเล็กน้อยว่า การข้างหน้าถ้าลูกชายจอมผลาญทรัพย์จู่ๆเกิดขัดสน ขอให้วัดช่วยเมตตากรุณาเจ้าลูกชายจอมเกเร ได้อาศัยที่ดินผืนนี้เป็นที่ซุกหัวนอนด้วยเถิด แล้วก็ขออย่าขับไล่ใส่ส่งด้วยประการทั้งปวง หลังจากตาทอนกับยายเอียดเสียชีวิตแล้ว รู้สึกว่าทุกอย่างก็ราบรื่นเรื่อยมา จนกระทั่งเสี่ยเบิร์ดกับลูกชายคือนายนุ ก้าวเข้ามาสนทนากับหลวงพ่อ ลูกชายจอมเกเรของสองตายายก็เลยไปติดต่อพูดคุยเรื่องที่ดินของวัดให้เอง คุณวีนึกออกทันทีว่า เสี่ยเบิร์ดคือชายร่างสูงใหญ่ที่เคยอวดร่ำอวดรวยกับเขา ที่บอกว่าไม่ต้องการทำบุญอะไรให้ป่วยการเสียเงินเสียทองเปล่าๆนั่นเอง เสี่ยเบิร์ดติดต่อขอซื้อที่ดินสามไร่เป็นเงินหลักหลายแสนบาท เงินหลายแสนในสมัยนั้นถือว่าเป็นเงินก้อนมหึมา เพราะว่าราคาที่ดินยังถูกอยู่ เงินเดือนข้าราชการชั้นตรีเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองในเวลานั้น จากการหารือกัน เสี่ยสมองใสก็ให้นายอนุชาฟ้องร้อง เอาที่ดินคืนในฐานะลูกผู้รับมรดกตกทอด สองตายายเขียนหนังสือให้วัด ก็ไม่มีพยานรู้เห็น เสี่ยเบิร์ดยินดีจัดทนายมือเยี่ยมให้เอง เชื่อว่าชนะคดีแน่นอน คุณวีก็ถามหลวงพ่อผู้มีพระคุณว่า แล้วทางวัดเราจะทำยังไงครับหลวงพ่อ จะสู้คดีความกับเขาได้หรือเปล่าครับ เฮ้ย วีเอ้ย เรื่องฟ้องร้องให้สงฆ์ต้องไปขึ้นศาลเนี่ย มันดีซะเมื่อไร ถ้าทายาทเขาคัดค้านมรดก ไม่เต็มใจจะให้ที่ดินเป็นของธรณีสงฆ์ ที่ดินก็จะไม่เป็นบุญกับผู้ใด แล้วศาสนาจะต้องการสิ่งเหล่านี้ไปสร้างความเดือดร้อนทำไมกัน ข่าวเรื่องที่วัดกลับคืนไปเป็นของนายอนุชา เป็นข่าวใหญ่ประจำตำบลในปีนั้น ชาวบ้านย่านจังหวัดนนท์พากันสาปแช่งนายอนุชา พร้อมโกรธแค้นเสี่ยเบิร์ตไปตามๆกัน อำนาจเงินย่อมดลบันดาลทุกอย่างได้ทางโลกี โรงงานขนาดใหญ่เบิ่มที่เสี่ยเบิร์ตสร้าง ก็เพื่อวางรากฐานให้กับนายนุลูกชายคนเดียวของตัวเอง เพราะว่านอกนั้นน่ะเป็นลูกผู้หญิงทั้งหมด ก่อนโรงงานใหญ่จะสร้างเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ วันหนึ่งก่อนตะวันจะตกดิน นายนุลูกเสี่ยเบิร์ตก็พาเพื่อนฝูงไปชมโรงงานเพื่อจะโอ้อวดความร่ำรวย ขณะที่เดินไปชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นบนสุด ที่กำลังรอทาสีติดกระจกแล้วก็กั้นห้อง นายนุเกิดอยากอวดเพื่อนที่ไป ให้เพื่อนๆเกิดความเลื่อมใส ก็แสดงกิริยาก้าวร้าวกับพวกคนงานก่อสร้าง พวกคนงานกำลังพักผ่อนกันอยู่ นุก็บงการให้ทุกคนลุกขึ้นมาทำงานต่อ ด้วยคำพูดหยาบๆคายๆ คนงานหลายคนก็เถียงว่าตอนนี้หมดเวลางานแล้ว ถือเป็นเวลาพักผ่อนแล้ว ถ้าจะต้องการให้ทำอีก ก็ต้องตกลงค่าล่วงเวลาพิเศษ พูดกันไปเถียงกันมาจนคนงานไม่ลดละวาศอก นายนุเด็กหนุ่มอายุยังน้อยก็อายเพื่อนที่ตัวเองแสดงอำนาจแต่ไม่มีใครกลัวเกรง ก็เดินเข้าไปหยิบขวดเหล้าของคนงานมาเททิ้ง ขณะนั้นคนงานที่ชื่อว่าในพวง ดื่มเหล้าแล้วจะใจร้อน ก็ลุกขึ้นมาชกต่อยในนุหลายที นุเป็นคนขี้ขลาด เช่นเดียวกับเพื่อนที่พาไป ต่างก็วิ่งหนีตายกันอย่างกับผึ้งแตกรัง ปรากฏว่าในนุโชคร้าย วิ่งไปสะดุดกระป๋องสีหัวทิ่มตกตึกคอหักถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นคนงานที่ชื่อในพวงก็หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุอย่างไร้ร่องรอย เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ สอบปากคำคนงาน ทุกคนก็ให้การตรงกันว่านายนุเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุไม่มีใครฆ่าเขา เหตุการณ์เย็นวันนั้นแพร่สะพัดไปทั่วตำบล แทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่สมน้ำหน้า ความเห็นของชาวบ้านก็คือ คนไม่กลัวบาปกลัวกรรมก็สมควรแล้วที่ต้องตายอย่างอนาถแบบนี้ สำหรับเสี่ยเบิร์ตเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะไม่เจ็บช้ำน้ำใจอย่างแสนสาหัส ก็เพราะว่าผู้ตายคือลูกชายที่มีอยู่เพียงคนเดียว เป็นผู้ที่เขาหมายมั่นปั้นมือจะให้สืบทอดวงตระกูล สืบทอดความเป็นเศรษฐีคนต่อไปจากเขา การก่อสร้างยังคงดำเนินต่อไป งานศพก็จัดไปในเวลาเดียวกัน วันหนึ่งหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสกำลังดูแลลูกวัด ปัดกวาดลานวัด เสี่ยเบิร์ตเดินตรวจงานอยู่ชั้นบนของโรงงานก็เห็นหลวงพ่อ ไม่รู้ว่าเกิดความค้างคาใจอะไร ก็รีบลงมาจากตึกมากราบนมัสการไต่ถาม เรื่องเกี่ยวกับการสร้างตึก นี่มันยังไงกันแน่ครับหลวงพ่อ ที่ดินผมซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทายาทเจ้าของที่ดินเขาก็ยินดีขายให้ผม แล้วทำไมหลวงพ่อถึงเป็นตัวตั้งตัวตีชวนชาวบ้านแถวนี้มาสาปแช่งผม ไอคนที่ต่อยลูกชายผมจนตกตึกตายเนี่ย หลวงพ่อใช่ไหม ที่ชักใยให้ไอพวกคนงานเนี่ยพากันบอกว่าลูกผมตกตึกเพราะอุบัติเหตุ หลวงพ่อชอบสอนเรื่องเวรกรรมกรรมก็สอนไปสิ ทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่องของผมด้วย คนอย่างเสี่ยเบิร์ดนี่นะไม่เคยกลัวหรอกไอ้เรื่องเวรกรรมบ้าบอเลยนั่นน่ะ หลวงพ่อรู้จักกรรมเวรแล้วทำไมส่งกรรมไปเล่นงานเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเจ้านุ มาลงกับผมนี่สิจะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน หลวงพ่อท่านก็ยิ้มอย่างเมตตา ไม่ได้ต่อปากต่อคำอะไรกับคำพูดเหลวไหลด้วยแรงโทสะ ตอนนั้นคุณวียืนกวาดลานวัดอยู่แถวนั้น ก็อดใจไม่ไหวเลยพูดขึ้น เออ ขอโทษนะครับลุง อย่าหาว่าผมสอดเลยนะ เมื่อคุณลุงไม่เชื่อว่าเรื่องบุญเรื่องกรรมมีจริงเนี่ย แล้วคุณลุงจะว่านุเสียชีวิตเพราะกรรมได้ยังไงกันล่ะครับ เสี่ยเบิร์ดก็ปลายตามามองอย่างเกรี้ยวกราด คนรวยอย่างเขาจะพูดอะไร ทุกคนจะต้องฟังอย่างเดียวห้ามออกความเห็น สักพักรถยุโรปรุ่นใหม่ล่าสุดของเสี่ยเบิร์ดก็ขับผ่านประตูวัด จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม สุนัขแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งที่กำลังคุ้ยเขี่ยเศษอาหารริมถนนบริเวณนั้น ถูกรถเสี่ยเบิร์ดเฉี่ยวชนลอยเคว้งไปกลางอากาศ มันตายทันทีที่ร่างหล่นกระแทกพื้น คุณวีจำได้ว่าเป็นสุนัขที่หากินแล้วก็อาศัยนอนอยู่ข้างกุฏิพระ ก็รีบวิ่งไปลากศพแม่สุนัขเข้าที่ปลอดภัย ป้องกันรถคันอื่นจะวิ่งมาทับร่างซ้ำไปอีก หลวงพ่อก็เห็นเหมือนกัน ก็สั่งให้คุณวีนำซากสุนัขไปฝังที่โคนต้นไม้ใหญ่ท้ายวัด คืนวันนั้น ระหว่างที่คุณวีขึ้นไปบนกุฏิ เรียนแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงพ่อผู้มีพระคุณตามปกติ แต่ความค้างคาใจส่วนตัวก็เลยกราบเรียนท่าน ประทานโทษนะครับหลวงพ่อ ผมจำได้ว่าหลวงพ่อเคยกล่าวถึงเรื่องที่วัดธรณีสงฆ์ว่าเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ลูกชายเสี่ยเบิร์ดที่เขาเสียชีวิตไปอ่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะยึดครองที่ดินอันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ ถ้าจริงตามนั้น ทำไมบทลงโทษจึงไม่ไปตกอยู่กับเสี่ยพ่อเขาอะครับ ทั้งที่เป็นคนริเริ่มนะครับ หลวงพ่อก็นิ่งไปนิดนึง คือกรรมน่ะ มันเป็นเรื่องที่อธิบายยากลูกเอ้ย บางทีการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยก็เพื่อตอกย้ำซ้ำเติม คนที่ยังไม่เชื่อเรื่องของบุญของกรรม ให้เจ็บปวดทรมานใจซะก่อน แล้วถึงจะเอาเจ้าตัวไปลงทัณฑสถานหนักแบบที่น่ากลัวละมั้ง ท่านตอบเพียงเท่านั้น หลวงพ่อก็ค่อยๆหลับตาทำสมาธิตามแนวทางปฏิบัติ ซึ่งท่านดำเนินมานานหลายสิบปี ก็หมายความว่าคุณวีก็จะต้องนั่งสมาธิฝึกตามไปด้วย ประมาณช่วงสี่ทุ่มของคืนนั้น คุณวีดิ่งลึกถึงสมาธิขั้นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน กายทิพย์ของแกละออกจากกายสังขาร อันเป็นร่างไม่มีเนื้อหนังมังสา ไปปรากฏอยู่บนถนนที่ไม่เคยรู้จักสายหนึ่ง ทีแรกก็นึกว่าเป็นการหลับในสมาธิแล้วฝันไป แต่ว่ากายที่ออกมาจากร่างมนุษย์ในยามหลับฝัน จะมีสภาพที่สังเกตได้คือ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ภาพที่เห็นเหมือนจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวที่นู่นเดี๋ยวที่นี่ ส่วนกายทิพย์ที่ออกจากร่างในสมาธิ จะรู้สึกตัวทั่วพร้อม เหมือนกับคนที่ลืมตาตื่น มองสภาพแวดล้อมเห็นจริงตามที่มีอยู่ พูดสั้นๆก็คือ มนุษย์ยามตื่นรู้สึกอย่างไร ยามไปไหนมาไหน กายทิพย์ที่ออกจากร่างก็เหมือนกัน จะผิดกันตรงที่กายทิพย์เป็นกายโปร่งแสง สภาพเหมือนอากาศว่างเปล่า มนุษย์ธรรมดามองดูกายทิพย์เหมือนมองดูอากาศ ไม่เห็นอะไรนอกจากความว่าง แล้วสถานที่ที่กายทิพย์ไปปรากฏนั้น ก็มีทั้งโลกจริง โลกที่เรารู้จักกันดี กับโลกพิเศษหรือที่เรียกว่าโลกทิพย์ โลกทิพย์เนี่ยสภาพโดยรวมเหมือนกับกายทิพย์ คือเป็นอากาศว่างเปล่า ในสายตาของคนธรรมดา คุณวีไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะถอดกายทิพย์ได้ แต่ทั้งที่ไม่นึกก็เป็นไปแล้วอย่างน่าอัศจรรย์ใจ มาทราบภายหลังว่าเป็นเพราะว่าหลวงพ่อท่านเสริมพลังจิต เสริมพลังสมาธิให้คุณวี บนถนนสายที่ไม่รู้จัก สภาพคือถนนโลกมนุษย์นั่นเอง ความมืดทะมึนอยู่บนถนนที่ไม่มีอุปสรรคสำหรับกายทิพย์ สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าห่างจากกายทิพย์ของแกไปแค่ศอกเดียว มีกายทิพย์ที่สว่างเหมือนมีแสงในตัวเองของหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสยืนสงบนิ่งอยู่ คุณวีไม่ได้ถามอะไร หลวงพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย สภาพในตอนนั้นเหมือนรอดูปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า แล้วสิ่งที่รอก็มาถึง บนถนนสายนั้นมีรถเก๋งคันโก้หรูของเสี่ยเบิร์ดวิ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง ทันใดนั้นก็เกิดความแปลกประหลาดขึ้นอย่างกระทันหัน อย่างแรกก็คือมีน้ำมันเกิดเจิ่งนองอยู่บนท้องถนน จากนั้นก็มีสุนัขสีดำตัวใหญ่วิ่งข้ามทางหลวงตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด เสี่ยเบิร์ดก็หักพวงมาลัยหลบสุนัขตัวนั้น รถหรูเสียหลักพลิกคว่ำด้วยความลื่นของน้ำมันพลิกคว่ำไปหลายตลบเกิดประกายไฟแล้วติดกับน้ำมันจึงกลายเป็นเปลวไฟลุกโชติช่วงกายทิพย์ของคุณวีเห็นชัดเจนถึงเสี่ยเบิร์ดดิ้นพล่านอยู่ในรถห้องโดยสารมีอาการตื่นกลัวสุดขีดขณะถูกย่างสด ต่อจากนั้นภาพที่เห็นก็เหมือนวิดีโอซึ่งเลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็วจี จากยามกลางคืนสลัวสลัวเป็นยามเช้าตรู่ที่มีแสงอาทิตย์พาดขอบฟ้า สัญลักษณ์ของเช้าวันใหม่ก็คือพวกชาวบ้านยืนรอตักบาตรทำบุญ ไม่ช้าไม่นานพระภิกษุผู้ชราภาพแต่ว่ายังกระฉับกระเฉงก็คือหลวงพ่อก้าวเดินอย่างช้าๆสีหน้าอิ่มเอิบท่านกำลังออกเดินบิณฑบาตโปรดสัตว์อันเป็นกิจวัตรก้าวเดินอย่างสงบสำรวมระวังผ่านที่เกิดเหตุซึ่งรถคันหรูของเสี่ยเบิร์ดนั้นดำเป็นตอตะโกเพราะว่าถูกไฟเผาผลาญ คุณวีเห็นร่างของเขาวิญญาณของเขาในสภาพไฟลุกท่วมดิ้นพล่านไม่มีสักส่วนเดียวของร่างกายที่พ้นจากการเผาไฟ เขาแผดร้องเสียงแหบเสียงแห้งร้องอย่างคนทุกข์ทรมานด้วยความโกรธ ทำไม ทำไมกูต้องตาย กูไม่ได้โกงที่วัดกูซื้อเขามาแล้วทำไม แล้วภาพประหลาดทั้งหลายทั้งปวงก็ค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นถนนอันว่างเปล่าเหมือนกับถนนในโลกที่ไร้ผู้คนเหมือนเดิมอีกครั้ง กายทิพย์ของคุณวีรู้ได้เองว่าทุกอย่างที่เห็นคืออนาคตซึ่งยังมาไม่ถึงแต่ว่ากายทิพย์เป็นสิ่งพิเศษเหนือธรรมชาติธรรมดาสามารถเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่มีทางเห็นได้ ครู่ต่อมากายทิพย์ก็ย้อนเข้าสู่กายสังขารอันเป็นร่างที่มีเนื้อหนังมังสายังนั่งเจริญสมาธิอยู่บนกุฏิหลวงพ่อไม่ได้ขยับเขยื้อนออกไปไหน วันรุ่งขึ้นมีข่าวใหญ่ต่อจากนุลูกชายของเสี่ยเบิร์ดคราวนี้เป็นข่าวของเสี่ยเบิร์ดเองเลยทีเดียวเนื้อข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวเสี่ยใหญ่มหาเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองไทยประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำไฟลุกท่วมเสียชีวิตสยองแถวหลักสี่ รถเขาคว่ำไฟคลอกตายตอนห้าทุ่มส่วนกายทิพย์ของคุณวีได้เห็นภาพแห่งความตายก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเกือบหนึ่งชั่วโมง คุณวีอ่านข่าวจบย้อนนึกถึงโอวาทที่หลวงพ่อเคยกล่าวเมื่อหลายเดือนก่อนหน้า ว่าธรณีสงฆ์เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ใครเบียดบังเอาไปขายมีหวังตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ซึ่งความหมายโดยนัยยะเดียวกันคือใครซื้อแผ่นดินอันเป็นธรณีสงฆ์เอาไปครอบครองก็ย่อมมีความวิบัติตายโหงเช่นนั้น สำหรับนายนุชาคนที่ซื้อที่ดินวัดกลับไปเป็นของตนเองด้วยเจตนาจะเอาไปขายให้เสี่ยเบิร์ต ไม่กี่เดือนหลังความตายของเสี่ยเบิร์ตนายอนุชาก็พบความตายที่อย่างเหลือเชื่อที่สุด วันเกิดเหตุการณ์สยองไม่มีลางสังหรณ์อะไรบอกล่วงหน้า นายอนุชากับครอบครัวพากันไปเที่ยวริมทะเล มีเพื่อนฝูงตามไปด้วยหลายคันรถ ตามประสาคนมีเงินล้านอยู่ในมือ สิ่งที่พรรคพวกของนายอนุชาเห็นประจักษ์กับสายตาทุกคนก็คือ นายอนุชากับลูกเมียเล่นน้ำอยู่ริมชายหาด คลื่นลมก็ปกติธรรมดาไม่รุนแรง แต่แล้วไม่นานคลื่นได้ก่อตัวขึ้นฉับพลันสูงทะมึนเท่าตึกสองชั้น กวาดเอานายอนุชากับครอบครัวของเขาหายวับไปกับตา เมื่อคลื่นประหลาดลูกนั้นสลายตัวไปแล้วก็ไม่มีใครพบนายอนุชากับลูกเมียอีกเลย หลายวันให้หลังถึงจะมีผู้พบเห็นศพลอยมาเกยชายหาด สำหรับโรงงานที่ดินวัดก็ถูกสร้างจนแล้วเสร็จ แต่ว่าครอบครัวของเสี่ยเบิร์ตขายต่อให้เสี่ยอีกคนหนึ่ง คราวนี้เสี่ยคนนั้นทำในสิ่งที่ไม่มีใครนึกฝัน ก็คือเขาเซ็นมอบที่ดินให้กับทางวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าเขาขอเช่าที่ดินในการทำกินเป็นรายปี โรงงานก็เลยอยู่ได้ยั้งยืนจนถึงทุกวันนี้ เสี่ยคนนั้นก็ทำมาค้าขึ้นพอสมควร ตามประสาคนหากินทางสุจริต แล้วก็อยู่ในศีลในธรรมอันดี เรื่องที่คุณวีได้เปิดเผยให้ทราบก็มีเพียงเท่านี้ ปัจจุบันคุณวีอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว เป็นคนยึดมั่นในคุณธรรมอย่างหาได้ยากในโลกปัจจุบันค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า การนำของสงฆ์ไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง แม้แต่เศษกระเบื้องแตกๆเล็กๆชิ้นเดียว หรือดอกไม้เล็กๆชิ้นเดียว ใบไม้ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียว ท่านนำไปโดยที่สงฆ์ไม่ได้อนุญาต ก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงฆ์ ผลที่พึงจะได้รับก็คือ อเวจีมหานรก หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ฟังจบแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ